สวัสดีค่ะ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ພອຍຊິพาทุกคนไปกินข้าวข้างนอก มาไทยตั้งนานแล้วยังไม่เคยไปกินข้าวข้างนอก มีแต่ซื้อมาทำเอง เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนไปกินนะ ตอนนี้พูดไม่ถนัดเลย เจ็บคอมาก ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นสิเดินทางไปแล้ว <laughs> ມື້ນີ້ສຽງແບບວ່າ <coughs> ບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດ. เป็นครั้งแรกนะที่สิได้ออกไปกินข้าวข้างนอก ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ຊື້ມາເຮັດເອງ ບໍ່ໄດ້ອອກໄປກິນຈັກເທື່ອ. ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปร้านอาหารแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้คือแบบง่วงแฮง บ่อยากออกไปไสเลย แบบว่ามันเป็นคนเมารถแล้วไม่อยากไปเลย พลอยก็ยังง่วงเลย ບໍ່ສະບາຍ ປ່ວຍ ຫາກະໄຄແນ່. ອາກາດກະຮ້ອນໆເລີຍ ແດດ ແດດ ຮ້ອນຫຼືຮ້ອນ. อันนี้ก็อยู่ใน 12 โมง สิไปหากินข้าวเช้าตอน 12 โมง ນອນຫາກະຕື່ນ ບໍ່ສະບາຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນໄລຟ໌ເລີຍ. บรรยากาศຮ້ອນแฮง สຽງກະແຫບ ใส่แมสไปด้วย ปัญหาคือหายใจไม่ออก ไม่ถนัดเลยกับเรื่องนี้ โอ้โห บ่จบเลย บ่ได้กิน ร้านปิด ร้านไม่ได้เปิด ไปหาร้านใหม่ต่อ โอ้ย ออกมากินข้าวข้างนอกเทื่อแรกก็บ่ได้กิน สิหากินผัดกะเพราเนื้อ อยากกินเนื้อ โอ้ อันนี้จะเป็นทางรถไฟ เคยเห็นซื่อๆเนาะ บ่ได้เคยขึ้นจักเทื่อ โอ้โห ทุกคน ในที่สุดก็เจอร้านสักที กว่าจะได้กิน โอ้ย วิ่งหากับข้าวกิน ออกมาข้างนอก กินข้าวข้างนอกวันเดียวก็ซวยซะงั้น ร้านปิดซะนะ ไม่ไหว แดด แดดจัดเลย โอ้ย ไหวไหม โอเค ทุกคน ล่าสุดพลอยมากินก๋วยเตี๋ยว จะกินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเหนียว อยากกินอะไรร้อนๆ ไม่สบายนิดนึง แบบว่าอยากกินของร้อนๆ มันกินไม่ร้อน มันเป็นยังไงบ่ฮู้คือกัน ในขณะนี้พลอยก็ต้องรอกับข้าวอยู่แป๊บนึง เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว กินข้าวเช้า จะบ่ายแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย มันก็ร้อนสั่น มันมีอาหารหลายอย่างอยู่นะทุกคน แต่ว่าพลอยอยากกินก๋วยเตี๋ยวอะ อยากกินอะไรร้อนๆ เข้าไป แบบว่าเวลาไม่สบายแล้วแบบว่าอยากกินอีหยังร้อนๆ กินข้าวเสร็จพลอยก็จะพาทุกคนไปเลาะโลตัส ไปหาซื้อของ ไปหาซื้อของเข้าไว้ทำอาหาร ไปแล้ว มีแต่แนวอยากได้ ไม่คืออะไรเลย นี่อาหารก๋วยเตี๋ยวของเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยจะลองปรุงชิมดูก่อน อร่อยน้ำ อ่ะ เดี๋ยวพลอยจะปรุงแล้วจะมากินนะทุกคน น้ำซุปอร่อยนะ แซ่บ แซ่บหลาย น้ำซุปแซ่บ น้ำจิ้มใส่ไม่เป็น เป็นยังไง เดี๋ยวลองดูก่อน ชิมดูก่อน อร่อย นี่ทุกคน พลอยปรุงเสร็จแล้ว อร่อยทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มีผักด้วยอ่ะ แซ่บ กินเสร็จพลอยจะพาไปโลตัสต่อ อร่อยนะทุกคน ตอนแรกกลัวกินไม่อิ่ม เอาข้าวเหนียวมา ตอนนี้ไม่กินละ กินไม่หมดมากกว่า มันเยอะ ได้เยอะมาก โอ้โห ใส่พริกไม่เยอะ ใส่นิดเดียวเผ็ด จำได้ว่าพลอยเอาลงนิดเดียวเองนะ เผ็ดอะ บรรยากาศก็ได้ ไม่ต้องใช้พัดลม ลมพัดแรง มัดผมก่อนดีกว่า ให้มันค่อยเอาออก ผมยังไม่แห้ง เพิ่งสระ ผมยังไม่แห้ง เพิ่งสระ แต่ว่ามันกินไม่ถนัด มันจะลงน้ำซุป เสร็จแล้วค่ะ ไปโลตัสต่อเลย สีผมยังไม่ได้เอากลับหมดเลย จะไปย้อมกลับอยู่ เสร็จแล้วค่ะ ต่อจากนี้พลอยจะไปโลตัสต่อนะ หาซื้อของ โอ้ย โคตรแดดโคตรร้อนมากเลยทุกคน ไป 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 โอ้ย อิ่มแล้ว อยากหลับวันนี้ ไงทุกคน พลอยมาถึงโลตัสแล้วนะคะ ป๊าด แดดจัดเลยทุกคน ร้อนหลาย ร้อนแฮง เฮ้ย ตอนนี้อยู่ใน 3 โมงแล้ว เพิ่งถึงโลตัส กลับไปเอาของที่บ้าน เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนเข้าไปข้างในโลตัสนะ เย็นเจี๊ยบเลยทุกคน เข้ามาเขตโลตัสแล้วนะ จากร้อนๆ ตอนนี้กำลังขึ้นบันไดเลื่อนนะ เดี๋ยวพลอยก็เจ็บ นี่ก็จะมากดเงินก่อน ดีนะเจอแดดร้อนๆ เมื่อกี้นี้เข้ามาข้างในเย็นเลย พลอยจะไปซื้อยาย้อมผมก่อน ให้มันกลับเป็นสีดำหมด รู้สึกว่าย้อมมานะ โอ้โห มันกินไม่หมดอ่ะ ผมเยอะเกินไป กินนิดเดียว ป่ะ เดี๋ยวพลอยพาทุกคนไปเลาะข้างในโลตัสนะ พลอยจะพาไปเลาะซื้อของไปข้างใน เหมือนทอมเลยวะ อุ้ย ตาเตะก่อน พลอยมาหาเลาะซื้อของนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร ดูก่อน ซื้ออะไรดีอ่ะ ดูอันที่มันสวยๆ ก่อนนะ ไปดูกระเป๋า ว้าย ทุกคน ปืนน้อย เอ้ย เพิ่งเห็น มารอตั้งนานแล้ว เฮ้ย ตุ๊กตาน่ารักมากเลย สวยเวอร์ ไปหาที่ติดผนัง หาที่ติดผนังที่ตกแต่งสวยๆ อ่ะ อุ้ย ทุกคน ตอนนี้พลอยก็เลาะเบิ่งสินค้าก่อน สิเอาไปตกแต่งเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้หยังเลย ไม่แน่ใจอะ พอเห็นกระเป๋าก็สวยๆ สวยมากเลยอะ ดูดิ รอดูก่อนว่ามีอันไหนที่ถูกชะตาบ้างไหม นี่เจออะไรอะ อยากได้ น่ารักมากเลย อุ๊ย นี่มันคือรองเท้าอะไรเนี่ย ไปใส่เล่น อุ๊ย กระต่ายน้อย ว้าย ทุกคน พลอยออกมาจากโลตัสแล้วนะ จะกลับแล้ว เคลียร์งานต่อ งานยังไม่ได้เคลียร์ อากาศร้อน แดดสุดๆ เลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ